ความเสื่อมของร่างกายเกิดจากร่างกายมีสารอนุมูลอิสระมากเกินควร สารอนุมูลอิสระเกิดจากสองแหล่งใหญ่ๆ คือ ร่างกายเราเองเป็นผู้ผลิต เช่น การทานอาหาร อีกแหล่งใหญ่คือจากภายนอกร่างกาย เช่น แสงแดด มลพิษ ควันบุหรี่ เป็นต้น โดยเฉลี่ยคนเราจะเริ่มรู้สึกหรือมีอาการร่างกายเสื่อมเมื่ออายุประมาณ สามสิบ ปี ซึ่งสังเกตได้จากอาการอ่อนเพลีย ปวดเมื่อยตามตัว นอนไม่หลับป่วยง่าย แต่ในปัจจุบันการเกิดความเสื่อมในร่างกายมีแนวโน้มจะเกิดกับคนที่มีอายุน้อยลงเรื่อยๆ ด้วยสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป วัยทำงานจึงกำลังเผชิญกับภาวะเสี่ยงโรคที่เกิดจากความเสื่อมของร่างกาย เช่นโรคเบาหวาน หัวใจ ความดันโลหิต มะเร็ง เป็นต้น การออกกำลังกายที่ดีและเหมาะกับวัยทำงานนั้น คือการออกกำลังกายแบบแอโรบิก เป็นการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาที เพื่อให้หัวใจบีบตัวเร็วกว่าปกติ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อช่วยให้ระบบทางเดินหายใจและระบบไหลเวียนโลหิตทำงานได้ดีขึ้น ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยลดระดับน้ำตาลและไขมันในเลือดนอกจากนี้ยังช่วยทำให้อารมณ์ดี คลายเครียด มีสมาธิดีขึ้น ลดไขมันบริเวณหน้าท้อง เสริมความหนาแน่นของมวลกระดูก ลดไขมันคอเลสเตอรอล และสามารถเพิ่มความแข็งแรงของร่างกายโดยรวมได้ดีอีกด้วย เพื่อการเริ่มต้นออกกำลังกายแบบแอโรบิกที่เหมาะสม ควรเริ่มจากทักษะพื้นฐานที่เป็นลักษณะของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ พร้อมกับการสร้างความแข็งแรง ทำให้ผู้ปฏิบัติได้ความกระฉับกระเฉงอีกด้วย
เริ่มก้าวขวาค่ะ หนึ่ง สอง สาม ยก สี่ ถอย ห้า หก เจ็ด ยก แปด หนึ่ง สอง สาม ยก สี่ ถอย ห้า หก เจ็ด ยก แปด สำหรับชุดการออกกำลังกายชุดที่สองในท่า side tap เราจะเริ่มจากการยืนในเท้าชิดก้าวเท้าขวามาด้านหน้าหนึ่งก้าวสั้นๆจากนั้นยืดขาซ้ายไปด้านข้างปลายเท้าแตะย่อเข่าขวาลงนิดนึงนะคะแล้วก็ยืดตัวตรงไว้แขม่วท้องเล็กๆจากนั้นก้าวซ้ายกลับมาชิดขวาเรานับเป็นสามก้าวขวาออกด้านนอกแตะย่อเข่าซ้ายเล็กๆอย่าทิ่มไปข้างหน้านะดึงตัวกลับแล้วดิ่งลงตรงกลางนะคะจากนั้นกลับมาตรงกลางนับเป็นห้า หก เจ็ด และแปดเราจะทำแบบนี้ในจังหวะที่หนึ่ง สอง สาม สี่และห้า หก เจ็ด แปดเดี๋ยวลองดูนะเป็นหนึ่งชุดการออกกำลังกายนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปดถ้าเรามีความมั่นคงในขาแล้วเราจะใส่แขนเข้าไปด้วยนะขวาเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดชุดที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด เป็นการเหยียดยืดกล้ามเนื้อด้านข้างลำตัวนะถ้าใครนั่งทำงานเหนื่อยๆหรือไม่เมื่อยก็มาทำท่านี้ด้วยกันได้ค่ะเริ่มจากแยกขากว้างกว่าหัวไหล่นะอาจจะเอามือขวาจับที่เอวด้านซ้ายและยกแขนซ้ายขึ้นนะคะหายใจเข้าซอฟเข่านิดนึงหายใจออกค่อยๆเอนไปด้านข้างฝั่งขวาเปิดไหล่ขึ้นมานิดนึงแล้วมองขึ้นตามด้านบนไม่ทิ้งคอนะเก็บคอเข้าแมวท้องจับความรู้สึกตึงของกล้ามเนื้อสี่ข้างลำตัวฝั่งซ้ายค่ะนับหนึ่งถึงสิบนะห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบหายใจเข้าแขม่วท้องยกตัวกลับค่ะหายใจออกเราจะเปลี่ยนข้างและยกแขนขวาขึ้นมาจากนั้นเอนตัวไปทางด้านซ้ายเปิดอกเปิดไหล่ยืดแขนเหมือนมีใครมาดึงเลยยังคงจับความรู้สึกของเอวด้านขวาเหมือนเดิมนะ ถึงสิบค่ะห้า หก เจ็ดแขม่วท้องช่วยนะแปดหายใจตลอดค่ะเก้าและสิบยกตัวกลับค่ะจากนั้นกลับมาสู่ท่าเตรียมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราอยู่ในท่าเตรียมด้วยกันค่ะเริ่มจากนับหนึ่งที่เท้าขวาไปด้านข้างทิ้งน้ำหนักลงเท้าขวาย่อเข่าเล็กๆยังเก็บท้องอยู่สองไขว้ขาซ้ายไปด้านหลังก็ยังย่อเข่าลงสามก้าวขวาไปด้านข้างและสี่นำซ้ายมาแตะด้านข้างเท้าด้านขวาค่ะห้า หก เจ็ด แปดเราจะทำคล้ายกันแต่ว่าทิศทางไปทางตรงกันข้ามนะห้าก้าวซ้ายน้ำหนักลงขาซ้ายซอฟเข่าเก็บท้องหกก้าวเท้าขวามาไขว้ด้านหลังนะคะถ่ายน้ำหนักไปเจ็ดก้าวซ้ายและแปดแตะนี่คือหนึ่งชุดของการออกกำลังกายในท่า Grapevine ค่ะ เก้า หนึ่งไขว้สองเก้าสามแตะสี่เก้าห้าไขว้หกเก้าเจ็ดแตะแปดพอเราทำขาได้แล้วเราลองใช้แขนในการ control แขนไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจนะ ในขณะที่ก้าวยกขึ้น ในขณะที่ชิดก็หุบลง สาม สี่ เก้ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ดีค่ะ ห้า หก เจ็ด แล้วแปด
นอกจากนี้การบริหารด้วยทักษะท่าแอโรบิกยืดเหยียดกล้ามเนื้อยังช่วยทำให้หน้าดูอ่อนวัยและป้องกันอัลไซเมอร์ได้อีกด้วยนะคะ